สวัสดีค่ะ
มาจ้ะ
ค่ะอ๋อค่ะทำไมสวยจังเลย
เออขอบคุณค่ะ
นี่หนู
เพ็ญศรีพิมล
อ่ะเดี๋ยวแพรให้ดูหน้าดีกว่า นี่คุณแม่น่ารักมาก
ฮัลโหล
เออมีใครรู้จักบ้างขอเสียงหน่อยเนี่ย
เนี่ยรู้จักเยอะเลย
น้องครั้งที่สองเลยค่ะมา
เอาครั้งที่สองแล้วด้วย
ครั้งที่สองค่ะ
ตอนนั้นพี่ไม่อยู่
เอาเหรอคะโอ้แล้ววันนี้บังเอิญว่าแพรขึ้นยำด้วย
ค่ะ อ่า สวยมากเลย สวยมากเลยเจ้าของร้านอย่างนี้เลยค่ะ
แต่ว่าต้องอร่อยแหละ ถึงครั้งที่สองใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ครั้งที่สอง
นี่โปรวันแม่นะคะ โปรวันแม่รวมในโซเชียลโปรใหม่ล่าสุดเลยสี่ไข่กับข้าวโพดกรอบนะพี่กวางเนาะเขาเรียกทำไมเขาเรียกแม่หยือแม่หยือเหรอคะอ๋อนี่ไงเขาเรียกแม่หยือแม่หยือนะคะแม่หยือเดี๋ยววันนี้แม่หยือให้เกียรติมายำเองเลยนะคะ มาเลยค่ะคุณแม่ค่ะอายืนด้านบนเลยเดี๋ยวแพรอันนี้นะคะเอ่อคุณแม่สั่งเป็นโปรวันโปรวันแม่ใช่ไหมคะโปรวันแม่ของแพรเนี่ยก็จะมียำจานใหญ่เลยนะคะ
อ่ะ โอเค อ่ะ สวัสดีค่ะ วันแม่ ค่ะค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เลย
ค่ะ
ปลาร้าได้แซ่บได้ เออ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ไผ่รู้จักแม่หยือบ่
นี่นะ เออมีใครรู้จักไหมแม่มาแม่ก็มา
ทักทายกัน เออ เออ
คนทักทายเต็มเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
เหรอเหรอ
แม่มารอบนึงแล้วแม่ไม่เจอแพร
มาแล้วไม่เจอค่ะไม่เจอ
เอาเผ็ดพอดีแบบทานได้อร่อยอร่อยดีกว่าโอเคค่ะ
อร่อยติดใจ อะไร
ปูม้าค่ะแม่ค่ะใส่ไปเลยค่ะ
อืมโอ้โหสุดยอด
จานนี้ค่ะกุ้งสุกนะคะ แม่ใส่ไป
อืม อืม
หมึกนะคะขอบคุณนะคะ
โคตรระยำนะคะน้องแพรโคตรระยำค่ะ
อ่าค่ะ ใส่ไปค่ะคุณแม่ค่ะ
โปรวันแม่นะคะ
อ่าโปรวันแม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้ยำแบบจานใหญ่ๆแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็มีอาหารอีกประมาณหกเจ็ดอย่างอ่ะ
เออ
ใส่ไปค่ะ อันนี้จานเดียวก็เยอะแล้วนะแม่นะ
คือ เยอะเนาะ
โอ้แต่ผักเขียวใส่ได้นะแม่
ค่ะ
จ้าโอเคค่ะแม่ไม่ใส่หอมได้ค่ะ
ได้ค่ะแต่ไม่ไม่เอาหอม ว้าย
อืมคุณแม่น้ำลายแตกแล้ว
น้ำลายแตกเนี่ย <laughs> น้ำลายแตกค่ะน้ำลายแตกอุ้ยตายลูกค้าเต็มร้านเลยโอ้โห
เออ อันนี้ของคุณแม่ จานเหลือๆค่ะแม่
เอ้า ต้องหามไปแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ใส่ไปเลย เออแบบนี้นะคะแม่ค่ะ
จัดเต็มเลยค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็แพรโรยด้วย
อ่า
หอยนางรมนะคะยังไม่หมดค่ะแม่
หอยนางรม เอาอีกเหรอ
ใช่ค่ะแม่จ๋า มี on top ด้วยสามไข่นะคะ ไข่แมงดาค่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
แล้วก็ไข่ปูนะคะแม่
ป้าด
ไข่ปลาริวกิวนะคะ
ป้าด
วันแม่แม่ฉันต้องได้กินแซลมอนค่ะ
ค่ะ นั่นแน่
แพรใส่แซลมอนด้วยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะเอาใส่โป๊ะตรงนี้ไปเลยค่ะ
ว้าย โอ้ว่ะ
อ่านี่นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย
เออ
ใบสะระแหน่เป็นไงคะแม่ค่ะอลังการต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะแม่แล้วก็ได้ข้าวผัดปูหนึ่งจานนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ได้อะไรอีกนะปลากระพงสามรส
โอ้โห
มีอะไรอีกสามชั้นทอดน้ำปลา
โปรวันแม่นะคะโปรวันแม่ค่ะ
ส้มตำหนึ่งครกแล้วก็มีข้าวเหนียวอีกสองห่อ
ค่ะ
แล้วยังมีโค้กด้วยใช่ไหมคะอ่า
เอาแล้วก็มีน้ำดื่มให้หกลิตรเลยใช่ไหม
อ่า ค่ะ
โอ้โหแม่
โอเคค่ะ
แค่แบบว่าให้หมดหน้าตักเลยค่ะสำหรับโปรวันแม่นะคะ
โชคดี
เพราะว่าใช่
ใดๆคือแม่ค้าเลิศสวยมา ก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อ่า เดี๋ยวให้น้องช่วยยกไปให้
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กน้อยยกไปให้ขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนยกไปแม่ค่ะขอบคุณนะคะแม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้เด็กยกไปให้ค่ะแม่